หลังจากที่ยานจูโน่เดินทางไปถึงดาวพฤหัสในเดือนกรกฎาคมปี 2016 ทั้งตัวยานและทีมภาคพื้นดินก็ทำงานกันอย่างหนัก เพื่อที่จะไขความลับของดาวยักษ์แก๊สที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา ในเดือนกรกฎาคมปี 2017 มันได้ทำการบินผ่านจุดแดงใหญ่ จุดพายุหมุนขนาดใหญ่บนดาวพฤหัสที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกทั้งใบ และได้พบว่ามันมีความลึกลงไปในดวงดาวถึง 3,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว จูโน่ยังได้ทำการค้นพบต่างๆที่น่าทึ่งอีกมากมาย รวมถึงได้ถ่ายภาพสวยๆมาให้เราได้ชมกันอยู่เป็นระยะ โชคดีที่นาซายังคงทำภารกิจของพวกเขาในห้วงอวกาศอยู่ เมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาก็ได้ปล่อยภาพชุดใหม่ล่าสุดของดาวพฤหัสบดี ซึ่งมันสวยงามและน่าพิศวงมาก เหล่านักวิทยาศาสตร์ใช้ภาพถ่ายจากกล้องจูโน่บนยานอวกาศจูโน่บินผ่านดาวพฤหัสบดีในปี 2016 เรามาชมภาพเหล่านี้พร้อมความอัศจรรย์ของดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ภารกิจส่งยานจูโน่ไปสำรวจดาวพฤหัสบดีของนาซามาถึงครึ่งทางแล้ว ยานลำนี้ได้ส่งภาพที่น่าทึ่งของพายุที่เกรี้ยวกราดบริเวณขั้วของดาวพฤหัสบดีมาให้เราได้เห็น และภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ยานอวกาศจูโน่ของนาซาจับภาพดาวพฤหัสบดีที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกเป็นอย่างมาก ภาพพื้นผิวดวงดาวที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ดูสับสนวุ่นวาย และมีสีสันของก้อนเมฆและแก๊ส 2. ภาพถ่ายนี้จับภาพของกลุ่มไอน้ำที่หนาแน่นและกระแสน้ำวนทางฝั่งเส้นแบ่งเขตทางเหนือ ทางฝั่งซีกโลกเหนือของดาวพฤหัสบดี 3. ภารกิจของนาซาทำให้เราได้เห็นภาพทางเขตซีกโลกใต้ โดยถ่ายเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2020 ครั้งนี้ยานอวกาศจูโน่ได้บินเข้าไปใกล้ดาวพฤหัสบดีเกือบจะมากที่สุดอีกด้วย 4. เป็นภาพก้อนเมฆหมุนกลุ่มทางเขตซีกโลกใต้ ซึ่งมีชื่อว่าวงกลมสีขาว A5 ประกอบด้วยพายุแอนติไซโคลน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ลมบริเวณรอบพายุหมุนในทิศทางตรงกันข้ามกับกระแสลมในบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ 5. ภาพนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2017 จากระยะ 12,858 กิโลเมตร จากดาวพฤหัสบดี แสดงภาพของก้อนเมฆขนาดเล็กทางฝั่งใต้ แม้ว่าจะดูเล็กเมื่อเทียบกับภาพทั้งหมด แต่แท้จริงแล้วมันมีความสูงราวๆ 50 กิโลเมตร เพียงพอให้บดบังเงาของก้อนเมฆด้านล่างของมันได้บนดาวพฤหัสบดี เมฆที่มีความสูงเช่นนี้มักประกอบไปด้วยน้ำ หรือก้อนน้ำแข็งแอมโมเนีย ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดสายฟ้า นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่เมฆหอคอยจำนวนมากปรากฏให้เห็น บางทีอาจเป็นเพราะแสงช่วงบ่ายที่ทำมุมได้อย่างเหมาะสม 6. เป็นภาพสีของพายุลูกใหญ่ที่ดูรุนแรงทางซีกโลกเหนือบนดาวพฤหัส ขณะที่ยานอวกาศจูโน่กำลังบินเข้าใกล้เป็นครั้งที่ 9 7. ภาพแนวเส้นที่เหมือนกับแบ่งเขตของดวงดาวไว้แยกจากกัน มีสีสันและรูปแบบที่แตกต่างจากกันโดยสิ้นเชิง แสดงให้เห็นคลื่นของเมฆและก๊าซ 8. เป็นภาพก้อนเมฆรูปคลื่นที่สวยงามบนเขตเหนือของเส้นศูนย์สูตร นี่คือภาพที่ใกล้ที่สุดที่บันทึกภาพของก้อนเมฆรูปโจเวียน ระหว่างการบินเข้าไปใกล้ดวงดาว 9. ภาพนี้อยากจะให้ดูความสลับซับซ้อนและน่าทึ่งของกลุ่มก้อนเมฆทางซีกโลกเหนือของดาวพฤหัสบดี ดูสวยงามและอลังการมากๆเลยนะคะ 10. ภาพนี้เป็นภาพพายุที่มีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก ทางฝั่งใต้สุดของพื้นที่ขั้วโลกเหนือของดาวพฤหัสบดี เต็มไปด้วยเมฆรูปโจเวียน 11. เป็นภาพดวงดาวทางขั้วโลกใต้ โดยถ่ายจากระยะ 52,000 กิโลเมตร จากดาวพฤหัสบดี บริเวณวงกลมในภาพคือเหล่าไซโคลนที่มีขนาดถึง 1,000 กิโลเมตร ภาพถ่ายโดยใช้กล้องจูโน่บนฐานวงโคจรที่แยกกัน 3 จุด โดยนำภาพทั้งหมดมารวมกัน เพิ่มสีสันและปรากฏให้เห็นภาพแบบ 3 มิติ 12. ภาพจากเขตซีกโลกเหนือที่ชื่อว่า Jet N3 เผยให้เห็นลวดลายของไอน้ำที่สวยงามอย่างยิ่ง 13. ภาพเต็มใบของดาวพฤหัสบดีที่เผยให้เห็นจุดสีแดงขนาดใหญ่และเขตซีกโลกใต้ 14. ภาพทางส่วนซีกโลกใต้ก็วุ่นวายไม่แพ้กัน โดยแสดงให้เห็นกลุ่มก๊าซบนดวงดาวขนาดใหญ่ดวงนี้เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2018 15 ดวงจันทร์ภูเขาไฟของดาวพฤหัสบดีฉายเงาลงบนพื้นผิวของดวงดาวดวงใหญ่ เกิดเป็นเงาที่ตื่นตาเมื่อยานอวกาศสามารถถ่ายภาพนี้ได้ ปรากฏการณ์เช่นนี้เหมือนกับสุริยุปราคาบนโลก เมื่อดวงจันทร์อยู่เส้นทางเดียวกันกับดวงอาทิตย์ 16 ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมาก เป็นภาพเมฆรูปโจเวียนที่ปรากฏเฉดสีน้ำเงินหลากหลาย มันน่าอัศจรรย์เหมือนกับภาพสีน้ำมันเลยทีเดียว 17 ภาพของกลุ่มก้อนเมฆที่เป็นรูปคลื่นจับตัวล้อมรอบบริเวณขั้วโลกใต้ของดาวพฤหัสบดี โดยหันหัวเข้ากับเขตเส้นศูนย์สูตร 18 ระหว่างการบินเข้าไปใกล้ครั้งที่ 14 ของยานอวกาศจูโน่ ก็ได้เห็นภาพอันน่าตื่นตาของพื้นที่ทางซีกโลกเหนือ ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นเขตที่ซับซ้อนและวุ่นวาย ดาวพฤหัสบดีไม่มีพื้นที่แข็งเหมือนกันกับโลก ข้อมูลจากยานจูโน่บ่งบอกว่าพายุหมุนขนาดยักษ์บางลูกมีความสูงและมีระยะปรากฏตัวเวลานานกว่าพายุปกติที่พบบนโลก 19 เป็นภาพก้อนเมฆที่ม้วนรวมกันจากหลายก้อนที่ซีกโลกตอนเหนือ ปรากฏฉากที่เผยให้เห็นแสงสีขาวปรากฏบนก้อนเมฆเป็นระยะ เช่นเดียวกับพายุแอนติไซโคลนที่รู้จักกันดีในชื่อของวงกลมขาว และภาพสุดท้ายเป็นภาพอันงดงามของดาวพฤหัสบดีที่แสดงให้เห็นภาพของดาวที่เต็มไปด้วยกลุ่มก้อนเมฆเมื่อยานอวกาศจูโน่บินเข้าไปใกล้ดาวดวงนี้เป็นครั้งที่ 12 หวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะสามารถลงจอดบนดาวดวงนี้ได้ การสำรวจของยานอวกาศจูโน่ในครั้งนี้ ถือเป็นการศึกษาข้อมูลความสำคัญของกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อโลกมนุษย์เราสักวันหนึ่งก็เป็นได้ ภาพที่สวยงามเหล่านี้กำลังทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มรู้ว่าดาวพฤหัสบดีก่อตัวขึ้นและมีวิวัฒนาการอย่างไร วัตถุประสงค์ของภารกิจจูโน่คือการศึกษาโครงสร้างชั้นในของดาวพฤหัสบดี และโครงสร้างนั้นมีความสัมพันธ์อย่างไรต่อกลุ่มเมฆด้านบน เรากำลังพยายามหาความเชื่อมโยง แต่เรายังไปไม่ถึงจุดนั้น ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว